คุณรู้ไหมคะ ว่าเกือบ 95% ของสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันไม่ได้มาจากการคิดรู้ตัว แต่ถูกควบคุมโดยบางสิ่งที่เรียกว่า จิตใต้สำนึกและนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้บางคนประสบความสำเร็จง่ายๆ ในขณะที่บางคนพยายามเท่าไรก็ยังติดอยู่ที่เดิม 1. จิตใต้สำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคือระบบอัตโนมัติในตัวเรามันคือแหล่งเก็บ ความเชื่อความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดที่เราสะสมมาตั้งแต่เด็กลองนึกถึงตอนคุณหัดขี่จักรยานครั้งแรก ตอนนั้นคุณต้องตั้งใจมาก แต่พอทำซ้ำหลายครั้งร่างกายก็จำเองโดยไม่ต้องคิดนั่นแหละค่ะ คือพลังของจิตใต้สำนึก 2. การทำงานของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกไม่ตัดสินว่าอะไรจริงหรือไม่จริง มันเชื่อทุกสิ่งที่คุณป้อนเข้าไปซ้ำๆ ถ้าในวัยเด็กคุณเคยถูกบอกว่า เธอไม่เก่ง หรือเงินหายาก คำพูดเหล่านั้นจะถูกบันทึกลงในจิตใต้สำนึก และมันจะกลายเป็นความจริงในชีวิตคุณ ในทางกลับกัน ถ้าคุณป้อนความเชื่อใหม่ว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ หรือเงินเข้ามาอย่างง่ายดายจิตใต้สำนึกก็จะหาวิธีทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ 3. วิธีปรับจิตใต้สำนึก ข่าวดีคือ คุณสามารถเขียนโปรแกรมใหม่ให้จิตใต้สำนึกได้ค่ะ 3 วิธีง่ายๆที่ใช้ได้จริงคือ 1. การพูด affirmation พูดซ้ำๆทุกวันในรูปแบบปัจจุบัน เช่น ฉันมีความมั่งคั่งมากขึ้นทุกวัน 2. การจินตนาการ visualization ปิดตาและเห็นภาพชีวิตที่คุณต้องการเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว 3. การทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง ความเชื่อใหม่จะติดตั้งลงในจิตใต้สำนึก เมื่อคุณทำซ้ำจนกลายเป็นนิสัยค่ะ โปรดจำไว้นะคะ ชีวิตคุณไม่ได้ถูกควบคุมด้วยโชคชะตาภายนอก แต่ถูกสร้างขึ้นจากโปรแกรมภายในจิตใต้สำนึกของคุณเอง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นวันนี้ด้วยการเปลี่ยนสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองและอย่าลืมกด Subscribe ไว้ค่ะ เพราะในวันต่อไปเราจะไปต่อกับหัวข้อ จักรวาลทำงานแทนคุณอย่างไร แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมแค่ปรับจิตใต้สำนึกก็สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้จริงๆ